นี่140 บาท ยังสดๆอยู่เลย ปลาเสี่ยมสดๆเลย แม่เป้งแม่เป้งแล้ววะ
ยามนี้ยังมีไข่มดแดงอยู่
นั่นจังหวะผุ่นมีวันแม่เป้งสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้ผมอยู่ตลาดแลงอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ตลาดแลงพิบูลเบิ่งดูครับข่าวว่าทางพี่ ปลาน้ำมูลไหลครับผมตลาดพิบูลเฮาดูนะทีมงานเฮาโอ้ย ปลาหยังน้อยนี่ ปลาหยังนี่
ปลานี่แซ่บไอ้เก่งเอามืออูน่ะ
ปลาย้อนน้อยจานเท่าไหร่นี่ครับ โอ้ใส่ขี้ให้เรียบร้อย
เบิ่งกุ้งจานละ50
อ๋อ
กุ้งน้ำมูล50 บาท
กุ้งแกงกระพือจ้ากุ้งก้อนนี่
กุ้งเดินขบวนน่ะนะ
นี่หยังนี่อย่าเอิ้นว่ากุ้งฝอยได้อคันใหญ่ปานนี่บ่ฝอยเหรอเด้อนี่ ปลาคือโตใหญ่เถอะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฝอยมูนมันคือใหญ่กว่าฝอยโขง <laughs> ปาด
50 บาทบ่ครับแม่
อันนั้นอีหยังก่อนใช่ไหมอีหยังก่อนปลาปึ้งหูดำเพิ่นว่าเบิ่งนี่ยังสดๆอยู่แม่เราปาด สิบ่4-5 โลพุ่นว่าแม่
ยังพองาบพองาบ
เออเนาะปลายังสดๆเลยแม่5 โลบ่แม่ปลาโลเท่าไหร่ครับปลาปึ้ง
ปลามูจ้า
200เด้อครับเด้อ มีแต่ปลามูลทั้งนั้นเลยบางแน่นี่ก็ยังสดๆเลยปลากดกว้างเท่าไหร่นี่แม่ปลากด
100เดียวจ้า
100เดียวเด้อครับเด้อ โอ้แถวนี้ปลามูลทั้งนั้นเลยครับนั่นนะ คุณนะ อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาเสี่ยมหรือปลาข้าวปลาเสี่ยมปลานางเนาะครับเนาะ อ๋อ เฮ็ดเป็นพวงเท่าไหร่นี่ครับ200เด้อครับเด้อ ปลานาง ปลานางมันสิใหญ่กว่าปลาเสี่ยมอีกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ปลามันก็สิเป็นร่องปลาข้าวอีกผมว่าเอ้ยโอ้นี่ปลาเสี่ยม โอ้ยงามครับเด้อครับเด้อจักบาทนี่ครับ200คือกันเด้อครับเด้อมีแต่ปลาน้ำมูลเบิดแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ ฝนมันตกเนี่ยปลามันก็ขึ้นหลายนะครับ
นี่ทั้งหลายเต็มนี่เลย
เนี่ยเพราะว่ามันเบิดแล้วเพิ่นขายจนสิเบิดแล้วบางคันเต็มแผงเลยเด้อครับเด้อเพิ่นเปิดแต่จักโมงนี่ครับ
บ่าย 3จ้ะ
บ่าย 3จนฮอดค่ำพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดจังได๋
โอ้เพิ่นเดินตลาดพิบูลมังสาหารเด้อครับเด้อ อุ้ย เนี่ยพุ่นโอ้พุ่นน่ะแม่เราหิวมากป๊าด เบิ่งแม่พุ่นน่ะหิวมาใหม่ๆ พี่ทางพี่ยังปรากฏงาบๆอยู่พี่ป๊าด เบิ่งเนี่ยโอ้ก็หิวมาใหม่ๆเลย โอ้ย โอ้ยแม่ ป๊าด เพิ่นใส่เบ็ดบ่ครับเพิ่นจังได๋
แม่นจ้ะปลาเบ็ดจ้ะ
ใส่เบ็ดเด้อครับเด้อเนาะมาใหม่ๆเลยเบิ่งเนี่ยปลาเสี่ยมงามอีหลี เป็นพวงเลย ตะวันซ่อนอีหลีครับว่า เอาเป็นหนึ่งเอาไปอู้หม้อไปจังซั่นแหละ งามเด้อครับเด้อปลาแม่ ปลาเสี่ยมตะวันซ่อนหลายครับผมมึงนะ ปลากดก็ใหม่ๆเลย ปลากดนี่เพิ่นขายจังไดซั่นครับ นี่140 บาท ยังสดๆอยู่เลย โอ้ย มาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ยังดิ้นดงๆอยู่
ตัวน้อยลูกกันตัวน้อยสิล่ะหรือย่อเหลือง
ถ้าเลี้ยงมันจะตัวใหญ่เนาะครับ
140 บาทปลากด เดี๋ยวพี่น้องมึง เนี่ยอุ้ย200เลยเนาะครับเนาะ งามอีหลีเลยครับเด้อ
สดเนาะ
ปลาเสี่ยมสดๆเลย
ปวดได้ทำงามงามปลา
เฮ้ยแต่ว่าเพิ่นคือเป็นคนละสีเหรอครับ อันนี้ก็
ต้นตายก่อน
โอ้ อันจังสิเพิ่นมาสดๆเนาะครับเนาะคันเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็สิเป็นสีเหลือง แต่ว่าสีเหลืองก็งามเลยเป็นสีเหลืองทองอย่างดีเลย
น้ำคุณจะน้ำ
ปลาน้ำมูล
ปลากดครับเอาไปต้มคือสิครับ
มึงเนี่ย โอ้ยบางเนี่ยเฮ้ย
160
แม่ตัวนี้160
โอ้ย
เอามาต้มบ่
เอาไหมเอาไปต้มแซ่บได้สดๆเลยยังดิ้นๆอยู่นี่
สอดโอ้ยังสดๆเลยพี่น้อง
มาใหม่ๆ มึงเนี่ยอุ้ยอุ้ยพุ่นน่ะ เพิ่นมีพิษเด้อเนาะครับเนาะคือปลาดุกนี่มันบ่ถ้า ใส่มือเข้าเงี้ยงนี่ก็สิปวดก็ปลาดุกบ่จักเลย
ตัวใหญ่ปานนี้
โอ้ย ลุงพี่น้องมันซ่อนเด้อ นั่นพอเราหาปลาไปต้มแล้ว มันซ่อนปลาเด้อครับเด้อเบิ่งนะ สดๆเลย ปลาเอาย่างเบิ่งข้างในต่อครับ มาพี่น้อง ตลาดยามเย็นอำเภอพิบูลมังสาหารครับโอ้คุณน่ะปลาเสี่ยมแหม อุ้ย ปลาเสี่ยมมีแต่ตัวงามๆเด้อครับเด้อเบิ่งแน่เพิ่นห้อยอย่างดีจักบาทนี่แม่
อันนี้200จ้ะ
200อันน้อย100ปลาเสี่ยมมันก็เป็นเนื้อสีทองงามข้างนอก
เนื้อสวยจ้ะเนื้อเหลือง
โอ้ย งามอีหลีพวกละ200อันโตน้อยนี่100แล้วว่ะ
ปลาสีทอง
ปลาเสี่ยมแต่ว่าสีเหลืองทองดีขนาดเลย
ปลานางแดง
โอ้ยนี่ปลานาง ปลานางเท่าไหร่กันครับ
200
200เด้อครับเด้อปลาเนื้ออ่อนปลานางอันนี้ปลาย่อนเฮาเนาะ
สดๆจากแม่น้ำมูลถ้าเป็นปลามูลปลาแบบ
เพิ่นใส่หม้องเอาบ่ครับเฮ็ดจังได๋เฮ็ดใส่เบ็ดใส่หยังจังไดเนาะ ปลาน้ำมูลเด้อครับเด้อ ทางนี้อำเภอพิบูลจังได๋ครับจังได๋ก็ครับ จังได๋เนาะบ้านใส่กิบ
มันเป็นคล้ายๆรอบ
เอาไปว่างไว้
เป็นรอบเป็นหยังสิบ่ครับ
คล้ายๆรอบที่เพิ่นใส่กิบใส่แบบเป็นด่างผะแยงบ่ที่เพิ่นไปปักๆหั่นนะ
จ้า
โอ้ มึงเลยครับงามปลาเนื้ออ่อนครับถ้าใหญ่ขึ้นมาแน่ก็เป็นปลาเสี่ยม ปลาย่อนครับผมแม่นครับผมมาเลยครับเปิดทุกมื้อเนาะครับเนาะ ตลาดแลงพิบูลนะครับเปิดทุกมื้อบ่าย 3
บ่าย 3
ตั้งแต่บ่าย 3จนฮอด
บ่าย 3
ฮอดทุ่ม2ทุ่มพุ่นบ่ครับเฮ็ดจังได
ประมาณ6 โมง
6 โมงแลงครับเปิดทุกมื้อเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ปลากันหลายน้ำพร้อมถือฝน
3เลยครับพี่น้อง
มาเลยครับปลาสดๆจากแม่น้ำมูล
ขายทุกวันเนาะครับเนาะ
เปิดทุกวันบ่าย 3จนฮอด6 โมงแลงเด้อครับเด้อ ใกล้ตลาดสดนี่แหละเพิ่นว่าคุณนะครับมันก็สิมีผักมีซีใบเหย้าไปพุ่นล่ะครับ ข้างในฝั่งทางนี่ก็สิเป็นตลาดสดครับแต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศตลาดสดเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น ขายอิหยังจังไดแหน่แต่ว่าก็สิ เหมือนตลาดสดทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้สิเป็นตลาดเพิ่นออกมาขายนั่งข้างนอก มื้อนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็สิเบาบางแหน่เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกแต่ว่าก็ยังมีครับ คงมึงยังปิ้งไก่ปิ้งปลา เบิด ดูนะ กาเมียเราก็ปอกให้เรียบร้อย <laughs> ปอกให้เรียบร้อยพุ่นนะ
มันเช้าน้ำที่ผา
แม่เราปอกให้สดๆเลย
โอ้มันใหญ่ๆน่ะ
นะครับ หนัง จมูกหนังหัวหูงัวครับคนขายบ่อยู่เงาไว้พี่ส่วนมากก็สิเป็นผักด้วยครับเป็นตลาดผัก ตลาดผักเงาเลยเห็ดเป็นถาดเป็นถาดเห็ดก็มี เห็ดเผาะฝ่ายล่างให้แล้ว100มักหอยขม เห็ด นี่ครับผม อยู่ในกินผักมีซีใบหลายครับทั้งข้างมันนี่ ส่วนมากผัก เพิ่นบ่เพิ่นออกมาจากทางในตลาดสดนะครับเพิ่นก็ออกมาขายอยู่ทางนอกนี่นะ ฝนมันก็ตกแน่บรรยากาศมันก็ เงียบเหงาแน่จักหน่อยครับผมเพราะว่าฝนมันตก ว่าก็ยังมีคนมาย่างแน่อยู่
มันก็ต้องกินเนาะ
ตลาดอำเภอพิบูล
โอ้ยก็มาตัวย่านบ่ได้กินคือกันแม่ค่ะก็ดี
มังสาหาร
ไม่ขายก็ยากบ่ได้กิน
แม่นค่ะ
แม่ค้ากับมาตาเจ้ายังมาทายแล้ววะ
แม่น
หาอยู่หากินคือกัน
เจ้าก็มาทายทั้งนี้ก็มาคือกันค่ะแม่ค่ะก็บ่เสีย อันนี้ดอกบ่เสียการ
จักแล้ว
เนาะ
เรียนดอกค่ะ
ผมบ่แม่นนั่นเพิ่นสิดำให้ดำหน้ายามนี่
โอ้ยแม่ค่ะข้านตัว
มาขายของใครแน่แล้ววะ
แม่นค่ะมาขายของใครแน่
เนี่ยเราเห็นดีนะครับเราเป็นถาดจัดร้านสวยงามเลย
ได้พักแรงอังหยาเลยครับข้ากับว่าบักใหญ่
ฝนตกฝนลินกับมาคือเก่าแล้ววะ
นี่เบิดคือแนว
แม่นอยู่จ้ะ
มันนี่แนวใส่อันไหนบ่อันนี้ยังก่อนขนมจีนนะน้ำยานะ
แม่นค่ะแม่น
เขาเอิ้นอิหยังก็ขิงขิโอ้ยกระช่ายกระช่าย
กระชายกระชาย
ใช่
กระชายใส่น้ำยาค่ะ
คือที่กินเกิด
นี่เด้
นี่
แม่น
นี่เด้อีหยังเกาะอัน
อันนี้เขาเรียกผักพายค่ะ
นี่ละ
ผักพายที่กินกับตำหุ่งบ่
แม่นค่ะ
น้ำให้หน้าเข่าเนาะตะกี้เนาะ
มาพริกพักไข่ครับมีวัสดุแนวเลย
เห็นไปถอน
ร้อยหนึ่งไหนบอกแข็ง
นี่
ผักว่าแนวกินมีผักอันนี้ผักกูดผักกูด
คักขนาด พระกูด
งามงาม กูดกูดที่เป็นผักกูดเนาะแม่เนาะ ใส่ขาแล้ววะ
เพิ่งเนี่ยใบโค้งงามดีด้วยเนาะ
ใส่ขาเม็ดพวกเพิ่น อันนี้
เนี่ยเขียวเข้มขนาดเลย
สวยรู้เด้ อันนั้นผักอันนั้นนั่นผักไผ่น้อยน่ะ
ถ้าหน่อยแพ้เบิ่งคาแล้วก็ปอกให้เรียบร้อยได้แม่แล้วนี่ใบบักฮุงโอ้บ่แม่นอีหยังก็คือใบบักฮุงเนาะ
ไผ่น้อย ผักไอ้ผักผงชูรสผงชูรส
ผักสุรสผงสุรสเนาะบ่แม่นเนาะมันคือใบบักฮุงอีหลีเด้อ
มีเรียนแนวแซ่บกินกับแกงหน่อไม้เนี่ย
ผักแว่น
ผักแวนผักแวนแย่งละรอ
หายากเด้อผักแว่น
ผักแหน่
พุ่นสมปลาปลาสมเราเห็นบ่ปลาสมแม่น้ำมูล
ที่นู่นยังมีอยู่เด้อ
ปลาขาวหางแดงถุงเท่าไหร่นี่ครับปลาสมเนี่ย
50 บาท
50 บาทเด้อครับเด้อ
เห็นแต่ผักติ้วใส่ละเฮ็ด
ปลาสมปลาเฮ็ดเบิดแล้วเหลือแต่กินนู่นกับผักติ้ว
เบิดล่ะ แต่ว่ามีเฮ็ดละงูเฮ็ดปวก ฝนตกหลายเขาเจ้าว่าที่นู่นเพิ่นขายจังไดบุที่นู่นไข่บ่ครับ
กินนู่น แม่ไข่เลย
ที่นู่นไข่แม่ไข่แม่ไข่
ฝนก็ยังลิ่นๆอยู่เด้อครับเด้อพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มสิเบาบางแน่จังหน่อยแล้วล่ะ พุ่น โซนนี่มามีแต่ผู้สาว ก้มไปไกลเด้อขาไก่สวดตาเลย ท่านได้ตัดเล็บให้อยู่นะ
ไก่ครับไก่
ไก่บ้านโตใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องมึงนะ
เนี่ยเรากำลังแกะบะหมี่
แม่เราพุ่นนะ
แย่งตัวเป็ดก็มีบ่ครับเป็ดเท่าไหร่300 320 380
เป็ดก็มีไก่บ้านตามราคาเลยครับผม
เจ้าหลับเป็นบ่
ไก่บ้านเฮา
บ่เป็น
บ่เป็นแต่ว่ากินเป็น
สร้างว่า โอ้ยสร้างว่าแต่เนาะสิเฮ็ดสู่กิน
ผู้ก็เจ้าเฮ็ดเป็นก็เจ้าลอกหนังออกไปทอดดีอย่างดีพุ่นนะ ว่าเอาเฮ็ดบ่เป็นเนาะก็อาศัยว่ากินเป็น พุ่นพี่น้อง เขาก็เลยตอบว่าบ่เป็นเนาะแม่เนาะ โอ้ย อยู่ไสแบบแม่นอยู่ครับผมก็มาแต่ซ่องตะอูคือกันครับบางมื้อนี้ ครับ ผมก็ลงมาแต่ซ่องตะอูมีแต่เฮ็ดผอ
นี่แต่แนวแซ่บๆต้มหมูต้มมัน
นั่นพุ่นพุ่นพุ่นไข่มดแดงยังมีเห็นบ่น่ะ ไข่มดแดงไข่มดแดง
ของฝากตัวนี้ ของฝาก
ของฝาก
จักบาทครับไอ้ไข่มดแดงนี่
ของงามของฝากของบ่ฝากก็มี
ไข่ใหญ่50ไข่น้อย20เด้อครับเด้อ
ฝนตกก็มีคือเก่าเนาะไข่มดแดงเนาะ
ไข่มดแดงมีคือเก่ามีคือเก่า
ฝนตกก็ไปแย่ได้คือเก่า มื้อนี้ตกอยู่บัดมื้อ
นะครับ
ตอนฝนบ่ตกแล้วว่าพักนางงามหญ้าบ้านเฮาครับ
เอา แนวมื้อใดเฮือที่เฮามามันมีถนนคนเดินนี่ยัง
วันจันทร์
โอ้มื้อวันจันทร์บ่มี
แม่ วันจันทร์จะมีถนนคนเดิน
อ๋อ วันจันทร์มันสิมีถนนคนเดินอยู่หว่องพุ่นเด้อพี่น้องยาวไปทางอ้อมไปทางสนามบอลพุ่นเนาะ
นี่เด้เฮ็ดเพาะแม่ถามหาเราแม่
ใช่ล่ะ
ผักติ๋วกับเฮ็ดเพาะก็อยู่ไกลกันแท้เนาะ
ล่างให้ย่างดีนั่นบักจิวอยู่ใกล้ก็มี
ติ๋วก็มี
ค่ะ
แม่ค้า
จานจักบาทครับนี่
จาน60
60 บาทนะครับเห็ดเผาะฝ่ายล่างให้เรียบร้อย
บาท แล้ว อันนั้นคืออะไร
60 บาท แถมผักติ้ว
เล็บงัวอุ้ยแนวแซ่บเก่ง
เล็บงัวเล็บงัวอีหยังล่ะน่ะ
ซื้อไปฝากกับพี่เนี้ย
เนื้อขัวจ้ะ
โอ้เนื้อวัวโอ
ซื้อไปฝากกับพี่เนี่ย้นั่นแนวกินนั่นแปลกๆก็คือมักตัว
หอยโซดีก็มีราคา
เล็บงัว
นั่น
เศร้า
ตัวเดียวอันเดียวเพิ่นมักแท้ๆ
ใส่ล่ะมันบ่แม่นตัวเดียวคนเดียวเด้อนั่นน่ะ
อันนั้นก็ ตัวเดียวสี่อันน่ะ
โอ้โทษครับโทษครับ
ตัวเดียวสี่อัน
ตัวเดียวสี่อันนี่โอ้ย
พี่น้องมันสิว่าอีหยังคือไกลๆมันว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเล็บงัวครับเป็นต้มเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยพี่น้องโอ้ยังยาวไปฮอดพุ่นนะครับเด้อ ยาวไปสุดขอบพุ่นละ
มีแนวกินครับ
เปีย
แกงหน่อไม้ ต้องแกงหน่อไม้แซ่บๆผมจังซี่
เอาพักกันนั้นมันปักมือ
อุ้ยคักแน่นะครับเด้อ
ผักกาดหญ้าเพิ่นว่าโอ้รถ
พักกันงานนั่นนะผมไปจับ
ห่วยมันมีหนามด้วยเนาะ
บักต้องไหม
จำเนาะผู้เฒ่ามันเอามาใส่
อันนี้เอิ้นบักต้อง
บักตองบักตอง
บักต้องหรือว่าหมากกระท้อนครับภาษากลางเขา
บักกะท่อนเฮ้ยบักตอง
เอิ้นว่าบักไอ้หมากกระท้อนไง
บักตองภาษากลางเอิ้นบักตองภาษาลาวเอิ้นบักตอง
บ่แม่น เจ้าก็ได้
บักม่วงเรา
ม่วงใหญ่
บักม่วงสีสันงามอีหลี
ก็จะ
คล้ายๆบักม่วงแอปเปิลเนาะแต่ว่าบ่แม่นเนาะพี่เนาะบักม่วงใหญ่บ่อันนี้เพิ่นเอิ้น สีสันงามตา หมากม่วงหมากม่วงสีสันเพิ่น ล่ะ
ไปเอาผุนเด้ออยู่ผุนเด้อบักหอยเหยียกกระตายอยู่พูดแต่ว่า มา เพิ่นสั่งบักหอยอันเหยียกกระต่าย ตามสภาพอากาศพี่น้องครับขึ้น ที่ขึ้นนิดหน่อย
ตลาดแรงครับบ่าย 3ฮอด6 โมงแลงครับตลาดพิบูล ตลาดพิบูลมังสาหารครับปกติพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็สิเต็มเลยครับบ่มีช่องว่างดอก แต่ว่ามื้อนี้มันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับบ่แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วแหมฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้นเอาโลด เราไปเลาะมาบ่ทันได้เซาตกอยู่ครับตอนนี้ก็ยังรินปล่อยๆพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดเบาบางจักหน่อย คนซื้อก็เลยบ่ค่อยกล้ามาเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกบ่เซาจักเทื่อ นะ บักส้มโอส้มเกี้ยงแล้วก็ปอกให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อ นะโอ้ย
30 บาท
ยังแล้วนี่หมากนาวถุงละ20 บาท
เอาแม่เก่ง
ปัดโถ กล้วยก็30
25
โอ
กล้วย้ไข่เด้เท่าไหร่นะคะ
ย กล้วยไข่
อันใหญ่นี่อันใหญ่นี่
25
อันใหญ่40
บอก
ใหญ่40
อุ้ยเอาจนได้สิซื้อได้เนาะวันนี้เนาะผู้ถือข่อยไปใส่ล่ะ
ไปส่ง
<laughs> หมากนาว20 บาทแล้ว เอาบักนาวจักถุงกันนะ
กล้วยไข่เดี๋ยวกล้วยไข่
เอาบักนาวนี่ละครับเอา นาวจักถุงหนึ่งกันนะ
คุณเด้ถ้ากันยางมาได้พูดกี่ขานถือบ่
ข้างในมันมีอย่างนั้นมีแต่
กล้วย40 บาท ต้องบ่ได้เข้าไปเบิ่งข้างในแล้ว
ยังได้ปลาเสื่อมอยู่ มีปลาน้ำโขงเอ้ยปลาน้ำมูลท่านี่เนาะบ่แม่นปลาน้ำโขง
เนี่ย ปลาเสี่ยมปลานาง
เอา
ได้บักนาวแล้วครับอยู่ทางเขาเนาะครับเนาะเห็นอยู่ปลาเสี่ยมปลานาง
เขาก็บ่จ่ายเนาะ
มันเอามาใหม่ๆครับ
บัดเมื่อพุ่นละจะไปซื้อ
เนี่ยนั่นเด้ปลาเล่านั่นเด้
ใส่
เด้ ปลาอีหยังซั่นนั่นน่ะ เด้ปลาเสี่ยมปลานางตัวโอ้บ่แม่น
แม่นบ่บ่แม่นปลาหยัง
ปลาจอก
โอ้ปลาหยังบ่ครับนี่
ปลาจอกค่ะ
อันนี้เราบักกลางให้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็
บ่ได้เฮ็ด
อันบ่ทันเฮ็ดนี่ก็คือกันบ่ครับ จักบาทนี่ครับจานหนึ่ง
อันนี้30
โอ้อันนี้ 30อันนั้น50เพิ่นเอิ้นปลาหยังก็ครับปลาโจก
ตัวนี้50 แม่นจ้ะ
ปลาโจกเด้อครับเด้อ กระเจียวเห็ดมีเบิด พุ่นนะครับยาวไปพุ่นละ คนก็บ่ค่อยมาเนาะแม่เนาะเพิ่นย้านฝนเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> คนก็บ่กล้ามารอมันก็ตกดี
3 มื้อต่อ
มื้ออื่นอีกมื้อหนึง
เอ้ย
ตกก็ตกเบิดมื้อเบิดเว้นก็คัก โอ้ครับ คันเพิ่นบ่ตกก็บ่ตกเลยคันได้ตกก็ตก 3-4 มื้อต่อกันพี่น้องเอ้ย นะ พุ่นน่ะ นี่แหละผักติ้วเหล้า5 บาทหนึ่ง โอ้
มีออเดอร์ใหม่แล้วเด้บัดนี้
อิหยังละบาด แก่นคูน ซื้อเป็นท่อนไปฟักเอา
โอ้ยสร้างว่า
เอามันบ่มีหม่องเพิ่นฟักไว้เด้อ พุ่นน่ะพี่น้องทำไม แก่นคูน ทำไมต้มก็มีบ่มีดอกแก่นคูนนี่ในตลาดสดพุ่นแล้วแก่นคูนกับ หมากผู้อีหยังน่ะ ต้นไม้ก็สิในตลาดสดพุ่นแล้ว
อันนี้เขาไปเลาะหมองคนหลายๆนี่ก็ได้
ฝนตกบ่ตกเข้ามาคือเก่าบ่ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนมากยาวมาฮอดสนทางพี่สิแม่นผักเด้อครับยาวไปพุ่นล่ะ ผักแต่ว่าถ้าเฮาเข้ามาทางหลังมันก็สิเป็นพวกปลาแม่น้ำมูลก็สิหลายแหน่
ทางซ่าว่าฝนตกนี่นอนอยู่เฮือนหมดแล้วเนาะครับ
กงบักกูด <sighs> ยาวไปพุ่นก็สิเป็นผักครับผักมี4ใบ
ชาบู มึงชาบูได้อีหยัง
<laughs> ซาบู เออครับปกติไอ้เพิ่นสิมีถนนคนเดินอยู่นี่มื้อใดนะครับเพิ่นมีถนนอันหยังอยู่นี่ที่มีตลาดนัดอยู่หม่องนี้เพิ่นว่ามื้อใดก็ครับ
เมื่อวันจันทร์
วันจันทร์ทุกวันจันทร์บ่ครับอ๋อ
อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันนะครับเป็นวันจันทร์เพิ่นก็สิยาวไปพุ่นล่ะเป็นตลาดแต่ว่าเดินว่าเป็นถนนคนเดินครับยาวไปพุ่น ถ้านี้เป็นมื้อธรรมดา แต่พี่พน้องย่างกลับทั้งหลังไป ย้อนหลังอีกเพราะว่าเฮามาเฮา ข้างหลังผมไปนี่2-3ร้านมันนี่ก็สิเป็นร้านผักคือกันครับ เป็นร้านผักคือกัน พุ่นละเฮายาวต้องมองเขาเริ่มเข้าพุ่นครับสิเป็นปลา น้ำมูลหลายนะครับหลายชนิด เป็นตะเบิงพวกปลาเสี่ยมปลานางครับมีแต่ตัวใหญ่ๆสดๆปลากด ทุกอย่างไปนำกันครับ อาหารทะเลก็มีครับโลละ150 200หลายราคาครับอาหารทะเลกุ้งหอย ปูปลา คุณละ
น้ำจิ้มขวดเท่าไหร่
หน่อยๆขายยังขายยากู ผู้แล้วอ่อนซ่อนหมองปลาผู้แล้วเนาะ
ปลา
คนกำลังเริ่มสิมาเด้อครับเด้อ
จังหวะที่แบบว่าสิเอาปลามากินเพิ่นถ้าสั่งบักหอย เอาปลาอยู่
<laughs> แต่ว่าปลาก็อ้วนซ่อนเนาะสดๆเลยเนาะ หามาใหม่ๆนี่เด้แม่ร้องก็มาอีหยังล่ะนี่ กำลังพื้อออกไข่มดแดงนี่
ข้าวเหมาหัวไข่หมู
ไข่มดแดง พุ่นน่ะโอ้แม่ร้องก็มาพุ่นเป็นหมกเป็นหมกเลยจักบาทละแม่นี่
50ค่ะ
50 บาทเด้อครับเด้อ
มาประเดิมไหมเนี่ย
มันคือยังมีไข่มดแดงช่วงนี้
มีอยู่ค่ะ
ว่าแตะดูไปแง่เนาะครับเนาะ
แม่นเบิดบ่ครับในหมกน่ะแม่นเบิดบ่น่ะ
แม่นเบิดค่ะ
<laughs> จักบาทกว่าครับ50
50 บาทไข่มดแดง
แม่เป้งก็มี
50 บาท
ไข่ตรงๆเลย
นั่น แม่เป้งแม่เป้งแล้ววะ
ยามนี้ยังมีไข่มดแดงอยู่เนาะ
นั่นจังหวะพุ่นมีวันแม่เป้ง โอ
แม่นบ่ครับ
้
ผมว่ามันเป็นเป้งเบิดแล้วเด้ยาม
ช่วงวังหันเนาะ ช่วงวังหันแห่งหลายช่วงนี้ก็ยังหลายคือเก่าแล้ววะ โอ้
แม่เป้งไข่มดแดง
ไข่ตรงๆเลยพุ่นเนาะ
บ่แม่นน้อยเด้อพุ่นครับในถุงพุ่น
ผิดแต่ช่วงนี้คนมั่วแต่ไปหาเห็ดเลยบ่ไปแง่เนาะผมว่าเนาะข้าตาหาตาเห็ดอยู่
นำแต่เฮ็ดแม่นบ่
<laughs> แม่ลองกับมา
50 บาทไข่ใหญ่ๆตรงๆเลย
เอาแล้วมาแล้วนะ
แม่เราได้มาหลายอยู่เด้อ
ความป่วยเพิ่นหลายว่าซั่นดอก
อ๋อ
<laughs> ครับ
ปลามาใส่
ครับพี่น้องเขาล่องเขาไปทางนี้เบิ่งดูบ่เคยเขามาจักเทื่อครับล่องเขาไปเบิ่งน้ำกันครับผม ว่าเขามาข้างในนี่เพิ่นขายอิหยังแหน่ กับข้าวกับน้ำ ปิ้งปูปิ้งปลา นะครับ นี่นะปิ้งกงปิ้งไก่กับข้าวกับน้ำมันก็สิเป็นตลาด อีหยังแหน่เลยครับผักมีซีใบใส่กงใส่กอก ปลาเข็งปลาหมอ ปลาส้มปลาแสวนะครับเด้อ แนวอยู่แนวกิน ปลาสม มันก็สดไปซื่อๆครับผม จักสิไปทางใด เอามาได้นี่ก็สิอ้วนๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง ลองเข้าไปเบิ่งในนี่ดูพี่น้อง ตลาดสดของเพิ่น นี่ก็สิเป็นปลานิ่นปลาทับทิมปลาดุก ปลาคอนะครับ นี่เครื่องชั่งน้ำหนักเทศบาลเมืองพิบูลนำครับผม
ใส่ของ
แล้วข้างในก็สิมีขายปลา ปลานิ่นปลาทับทิม โอ้ข้างในสิเป็นพวกขายอาหารทะเลนะครับ ผัดมีซีใบก็มีคือกัน บ่เคยเขามาจักเทื่อพี่น้อง ให้พี่น้องเขามาเลาะเบิ่งข้างใน นะครับ ทะลุออกทางนี้คือเก่าเด้อครับผม เนี่ยพี่น้องค่ำมาคนก็เริ่มมาเด้อครับเพราะว่าตอนเราลงมาตอนแรกว่าแต่มันยังบ่ทันมีคนปานใดนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ย้านฝนย้านฟ้า แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มออกมาหาจับจ่ายซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วครับ เริ่มสิมีคนมาเรื่อยๆแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง คนเริ่มมาหลายเลยนะครับ เราลงมาตอนแรกๆมันบ่ทันมีคนมาปานใด
เฮ็ดบักมีบักมี โอ้บักไม่โอ้ค่ะเดี๋ยวโน่
ครับผมสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ